ความรวยเป็นวิทยาศาสตร์ มันเป็นการแก้สมการความรวย ชีวิตเราเหมือนกัน เราอยู่กับการแก้สมการชีวิต ถ้าแก้สมการชีวิตปั๊บมันเท่ากับรวย แก้สมการชีวิตคือแก้สมการความร่ำรวย มันคือการแก้สมการ และมันเป็นของที่เราต้องทำตลอดชีวิต ไม่ใช่แก้ปัญหาด้วย แก้ปัญหาเป็นเรื่องเหนื่อยมาก ถ้าหนูแก้สมการได้หนูจะได้ปัญญา แต่ถ้าชีวิตนี้ไม่เคยแก้สมการหนูจะได้แก้ปัญหาค่ะ นี่คือเป็นสมการสูตรสำเร็จเลยนะหนึ่ง step หนึ่งคือแก้สมการ หลังจากแก้สมการได้มีหน้าที่ในการเอาสมการที่แก้ได้ไปลงมือทำเพื่อแก้นิสัย แก้สมการแล้วไปแก้นิสัย สุดท้ายจะไปแก้สันดาน แม่ว่าเกิดมาสันดานจน อันนี้พูดตรงๆ ไม่ทำบัญชี จ่ายออกอย่างเดียว เงินเข้าก็ออกทันที ชีวิตนี้ไม่เคยรู้จักสมการการเงิน ไม่เคยรู้จักสมการการทำธุรกิจ ไม่เคยรู้จักสมการอะไรเลย กูไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครสอนกูนี่นะ โค้ชหว้าแก้สมการชีวิตทุกอย่าง เมื่อแก้สมการเราจะได้แก้นิสัย เมื่อเราแก้นิสัยเราจะแก้สันดาน กลายเป็นเศรษฐีค่ะ แต่ก่อนจะมาแก้สมการได้ย้อนกลับไปอะตอนต้นทางนิดนึง ต้องปลุกจิตดวงนี้ออกมาก่อน ปลุกจิตดวงนี้ที่มันอยากจะแก้สันดานไปเป็นเศรษฐีแถวนี้ให้เขียนห้าขั้นเลยนะ ปลุกจิต แก้สมการ แก้นิสัย แก้สันดาน แล้วไปเศรษฐีค่ะ